มาเอาของเรากลับบ่ได้จ้า จะเฮ็ดจังใดจ้า ขนใส่นี่จ้า ขนใส่นี่ก่อน ไม่รู้อะไรบ้างนะ โยนโยนเข้าไปก่อน โอ้ย เอาเมื่อบ่ได้ที่ล่ะ มันหลาย เอ้ย อันนี้ยังวะ สั่งเองก็ลงเองแหละก็จับ มาหมาเด้อหิวเอาจะต้องเอาลังไปทิ้งก่อนนะคะ ไปเอา มาม่า ใส่เครื่องนี้ เดี๋ยวพับลังเอาไปทิ้ง เฮ้ยเมื่อย พักเยอะค่ะเอาลังไปทิ้งแล้วนะ ลังพลาสติกพกที่ใส่มาเนาะ เพราะว่ามาม่าอยู่แค่มันเบิด เฮ้ย ไปต่อไม่รอแล้วนะ สั่งได้มันก็ต้องเอากลับบ้านได้อย่าคิดเยอะรอบสองเจ้าค่ะ แต่ดีแต่ว่าล้อมันอยู่ขึ้นเทิงบันไดเลยโลดนะเฮาบ่ได้แบก มันก็เลยไข้แน่ แค่แต่ว่าแม่น้อยพักหัวเข่าแม่น้อยก่อน เรื่องตุนอาหารมันต้องตุน จำเป็นไหมก็จำเป็นแล้วเพราะว่าบางอย่างอยู่ในเฮือนมันหมดเนาะเฮาก็ต้องซื้อ การเฮาซื้อเฮาก็ต้องให้คุ้ม กับค่าส่งนะคะเพราะว่ามันมี เอ่อเหมาส่ง กับส่งแบบปกติแต่ส่งแบบปกติเขาก็คิดตามกิโลเท่านั้นเท่านี้แต่ถ้าเหมาส่งมันสิแบบว่า สิบกิโลยี่สิบกิโลสามสิบกิโลสิราคามันสิถูกลง เฮ็ดให้เบิ่งว่าอย่างเนี้ย ไม่ได้ให้สงสารแต่ทำให้ดูว่า แม่นสิป่วยบ่ป่วยจังได้ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะมันต้อง ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดยืนด้วยบนขาตัวเองให้มันได้มากที่สุดนะ บ่แม่นว่าไปเมืองไทยลบมาอิหยังก็บ่มีกินก็บ่แม่น ก่อนไปก็เตรียมของไปฝากขากลับมาก็ต้องซื้อใส่ปากใส่ท้องเจ้าของเด้จ้ะ นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับหลายๆคนที่บ่ได้กลับเมืองไทยเพราะว่า ถ้าไปก็สิกลับมาก็สิบ่มีค่าบ้านนะคะ ก็สิบ่มีค่าซื้อกิน มีเงินไปมีเงินไปใส่เมืองไทยลบมามันบ่เหลือเด้ลบมาเสียจังไดบัดนี้ บ่ได้บอกว่าเฮามีแล้วเฮาไปได้บ่แม่นเนี่ยค่ะแบบว่าหมายถึงว่าภาพโดยรวมเนาะ คนที่อยู่เมืองนอกเท่านั้นที่จะเข้าใจนะคะ เซามีแฮงแล้วก็จะขึ้นถึงเฮือนแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาม่ารสต้มยำ ตัดแล้วเรียบร้อยพร้อมหยิบกิน ว่าเรียกไปเก็บเลย ไว้ข้างประตูเฮือนนี่แหละ เอา กล่องข่อยก็ มันบ่มีขาตั้งพี่น้องเอ้ย ขาตั้งอันนี้นะอย่าว่าขาตั้งพอ อันนี้สั่ง เป็นคนมักกินก๋วยจั๊บค่ะ สั่งก๋วยจั๊บน้ำข้น กับก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น สามห่อร้อยสิบนะคะแล้วก็จะมีก๋วยจั๊บน้ำข้น ชุดละสามห่อร้อยสิบ อันนี้ก๋วยจั๊บ เวียดนามสามห่อร้อยสิบ ย่ามหิวย่ามขี้ข้านย่ามฉุกเฉิน มันต้องมีค่ะของมันต้องมี แม่หน่อยสั่งอย่างละสองชุดค่ะ สูตรต้นตำรับ ก๋วยจั๊บเวียดนาม ร้านนั้นท่าเสด็จ ร้านขอบคุณท่าเสด็จหนองคายของฝากจากหนองคาย บ่ได้ของฝากแล้วกูซื้อเอาเนาะ เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเส้น เขาให้มาหน่อยๆแต่รวมก็สิได้หลายอยู่นั่นแหละแต่ว่าเส้นมัน เส้นมันคือจังเส้น ใช่ไหม เส้นมันคล้ายๆเส้นนั่นโอ้ยมัน มันสะท้อนแสงเนาะ เพราะว่ากระจก เส้นมันคล้ายๆเส้นนั่น ก๋วยเตี๋ยวเวียงจันทน์พี่น้อง นี่เห็นบ่เส้นคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวเวียงจันทน์ คณะกรรมการก็อยากฮู้อยากฮู้ ทำแอวเล่นซองอยู่อ้าวเก็บถุง เขาแถมขนมมาพอดีเราจะจะกินกาแฟวินดูกาแฟ เฮ้ย ขอกล้าเดิด แต่ทอนนี่เอา ขอหลัดดะแบตเตอรี่นิด
Ja.
โทรศัพท์แบตเตอรี่หมด ขอบคุณสี่ห้าร้อยค่ะ ก็เลยต้องสั่งมา ขนมจีนสี่ห่อร้อย อะไรวะเหี่ยใส่ขนมจีน เซ็ตก่อน นั่นจ้ะ ครอกาอัดคลอป อันนี้ยังไม่ได้เปิดอันนี้ของตกค่ะ ยังวะลืม เอาเอา เห็ดหอม เห็ดหอมถุงละร้อย นี่ร้อยโครน ปลาแดก ปลาแดกปลาสวาย กับปลาแดกปลาดุก อันนี้เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้ กินเมื่อใดก็จังจกออกมาเนาะ มันต้องมีถุงแพ็ค เดี๋ยวแพ็คใหม่ก่อนนะ เพราะว่าถุงมันเลอะ ถุงมามันเลอะเราก็ต้องเช็ดให้มันสะอาด ยืนข้างแอลปันเลขสี่เนาะ ว่าเป็นคู่ใหญ่ตรวจกันบ้านเนาะ เสียไปใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้เขาทำมาสำเร็จพร้อมกินอันนี้เป็นปลาร้า ของเจตุกนะคะยี่ห้อเจตุกอันนี้ปลาร้าปลาสวาย สิกินเขาจะไปเปิดเอาว่าต้องใส่ซองฟิตเก็บไว้เป็นปีก็ได้ค่ะ ผัดปากผัดหยังลงดีๆจังสิบ่เกะกะพื้นที่ มันเป็นสักแต่ซื้อเด้ ซื้อมาต้องเก็บเงียนดีๆหาอย่างก่อน ขนมเขาแถมนั่นสิส่วนเรากินกาแฟนะเดี๋ยวเรากินขนม เราก็จะเอาพื้นที่ในการส่งกาแฟเดี๋ยว ไปถ่ายคลิปนี้แล้วก่อน โอ้ยกูอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้เนาะกูคิดผิดหรือคิดถูกเนาะคิดถูกเนาะเนี่ยปลาแดก ปลาแดกปลาดุก ถุงละครึ่งโลได้สองโตปลาดุก แต่คนมากินปลาดุก แต่ทอดบ่เบิดดอกก็ต้องออกมาเทื่อละครึ่งโต ทอดนะ กินผู้เดียวให้ได้สิเบิด เอ้ยซื้อมาไว้ตัวอย่างงั้นก็มีบัดนี้นอนตีลังกาอยู่บัดนี้ ที่เหลือก็ซื้อแต่บักพริกกับผักขันตัวบัดนี้ มีครบสุอยางสุแนวแต่แต่รุดมาแต่เมืองไทยนี่ก็ตุนอาหารเข้าตู้ ล้นแล้วครบแล้วทุกสิ่งอย่าง ขั้นว่ำนะ กาแฟ
Det är så lite så. Det kokar nu mer.
Vill du ha plats? Du kan ta den vatten.
Men du, vill ha kaffe?
Ja, kan jag kan ta din också. บักม่วงเขาแถมคอยจะมีบักม่วงคือกัน บักพริก ซื้อมาไว้มันหมด ข่อยสั่งกะปิสาร คือได้กะปิห่อเดียวอะ ส่งคันมันส่งตรงเป๊ะทุกอันนี่มันกะบ่แม่นมันเนาะเพราะว่ามันชอบส่งของบ่ครบ เพราะลูกค้ามันหลายพี่น้อง Vi sitta och vänta min först. Jag tar filmat åt först.
Ja, jag måste bara kolla.
Va?
Jag måste stoppa in det här någonstans där det inte.
เออ jag har plats. Varsågod. Ta först. ยายไม่เหยียนจมนะกูสิของขึ้นได้จังไรนี่ ที่จริงได้ดอกกาแฟแต่ว่าเป็นตอนนี้ ก็เจ้าที่ไปได้ดอกขันเจ้าสิมาเหยียนเอาแตะน้ำซื่อๆนะ พื้นที่เจ้าต้องซ้ำสนามฟุตบอลเจ้ายังสิส่งได้กาแฟนะ หมูย่อ ไปสั่งแหนมหูหูหมูมา มันสมแล้ว ข่อยสิอบแล้วข่อยจังสิแบ่งใส่ตู้ อันนี้คือแหนมหูหมูนะคะ เป็นคนชอบกินหูหมู อันนี้มันเปรี้ยวแล้วค่ะกินเปรี้ยวออกแล้วนะ แม่น้อยก็จะ อบเลย แล้วค่อยแบ่งใส่ถุงเข้าช่องฟรีซอยากกินก็แค่เอามาโยนใส่ไมโครเวฟ จบค่ะ เสด็จเปลี่ยนมือเทื่อเดียว สักใครจะบอกบอกเราแต่ที่แรกว่า กินว่ากาแฟ ต้องรอให้แม่น้อยถ่ายคลิปเสร็จแล้วจังบอกเรามันจังสิบ่วุ่นวาย กันบอกเราตอนนี้เราก็เซ็ตตอนนี้เราก็สิมาแข่งพื้นที่ก็แม่น้อยนี่ ค่อยสั่งอะไรมารู้ไหม ค่อยสั่งปลาหลดมาก็จะทำปลาหลดแดดเดียว เปิดห่อหนึ่งกับมันเปิดหาทางนี้ห่อหนึ่งกับเห็นเนาะเอา หนูอย่าดื้อสิลูก ลงไปอยู่ในน้ำกันลูก ล้างก่อนนะ ใส่แป้งใส่รี่ค่ะเศร้า เอออู้ ส่วนหม้อเตรียมไปแล้วอันนี้ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปเข้าที่ นี่ เตรียมเอียงไว้เรียบร้อยแล้วก้อนลงไปนะคะ ล้างให้สะอาด เนี่ย พอโดนแป้งแล้วปลาหลดค่อยนะขาวใสอรองชอง ซื้อมาหนึ่งกิโล เพราะว่าแพ็คละครึ่งโล ถ้าเราไม่ล้างนี่สีมันจะเป็นอย่างนี้นะเป็นสีดำ แล้วมันก็คาว เอาก็ล้างกับแป้งสาลีเฮาค่ะ เนี่ย โรยลงไปค่ะ คลุก ค่ะ มันจะไปค่าอย่าง ล้างแล้วก็ร่อนแป้งออก ง่ายนิดเดียว เพิ่นว่าแม่น้อยสั่งของหลายอาจารย์นี่ของเขาของเขาเจ้าสิไปไว้ใส่มันต้องมีหมองไว้ อุ้ยข่อยบ่แบกใส่หัวไปดอกเขาคันข่อยโง่ข่อยก็คือสิบ่ได้ เป็นแม่ไหย่น้อยดอกติเรื่องกินนี่ มันเป็นเจ้าเลย ขับรถหลงทางกูก็บ่ถามคนกูอาย นี่ดิปลารถข่อยก็งาม ข่อยก็สิมักเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวเฮ็ดให้มันเสร็จจับภายในเทื่อเดียวนี่ล่ะ เกลือ เอา เดี๋ยวผงนัว ไม่ต้องใส่อะไรมากมายเกลือกับผงนัวจบ คนทิ้งไปก่อน สิบห้านาทีก็พอ นี่ไง เอามือคนบ่ได้ได้ค่ะคุณส้ม น้ำมันน่ะ ปากมันหันแหลมขึ้นอย่าง อุ้ยแบบนี้ก็ ทอดเนาะ ใส่หม้ออบบ่แซ่บไปหน่อยค่อยลองเหรอทอดแซ่บกว่า หนึ่งข้าวฮ้อนๆบาย ตักแก้วมันนี่เย้ ต่อไปกับข้าวก็แทบจะไม่ได้ซื้อแล้วค่ะ แค่ซื้อก็แค่ผักพริกมะนงมะนาวเท่านั้นนะคะนี่ เสร็จ จะว่าไปเตรียมพร้อมซ้ำใด เพียไปเตรียมหน้าตาก็เรียบร้อย เอามาขวางทางเล่าอีกแล้วแล้วก็ปากเบี้ยวอีกแล้วแล้วก็เฮ็ดบ่ได้อีกได้แบบนี้ อุ้ยเสื่องของกูไปเต็มอีกอ่ะ บ่บ่น่าไปบอกว่ากินกาแฟแต่เธอแรก สมองเราก็เลย ปวดสมองแล้วได้บัดเราบ่ได้เฮ็ดพร้อมเวลากับแม่หน่อย หม้อนี่สิได้หุงข้าวเอาไว้นี่พอมื้อแลงเขาสิกินข้าวกัน สมองคือพ่อใหญ่ เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก ขั้วซ้ำนี่เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดพร้อมกันสองคนบ่ได้สมองเราบ่ไป ไปสั่งหมูยอมาเพื่ออะไร ข่อยสิมาไว้ใส่ก๋วยจั๊บข่อยจ้า นี่ไง ไปสั่งก๋วยจั๊บมาแล้วก็ต้องสั่งหมูยอมาด้วย นี่ไง ซ้ำสิกินบ่ได้ยากพ่อเม็ด เนี่ย หั่นไปนี่ นี่ก็ได้ละคาบหนึ่ง หมูยอแท่งหนึ่งก็ได้สี่คาบ เนี่ยแยกออกเดี๋ยวก็แพ็คถุง ไม่ได้ซื้อเป็นอย่างเดียวนะต้องมีสมองในการแยกของด้วยนะ อ่ะ มันบ่ได้ยากอย่างเราคิดเลย หนึ่งสองสามสี่ เจ็บขาอดเอา เฮ็ดให้มันแล้วๆหงุดหงิดเจ้าของคือกัน เด้ เอาหมูยอใส่หม้อต้ม ไก่สิสุกก็โยนตัวนี้ต้องลองลงกระจก เบิ่งไว้พี่น้องบ่แม่นซื้อมาแล้วโยนใส่ ตู้แช่ตู้แช่ยามสิกินแล้วเอาออกมา ซัวสิเฮ็ดได้บัดนี้ซัวมันสิละลายเฮ็ดแบบนี้จ้ามันสิง่ายจ้า เนี่ย ง่ายสุด มื้อใดเฮาเบื่อหมูยอเฮาก็มีหมูกรอบ หมูกรอบเฮาก็มีในช่องฟรีซ ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ใส่ก๋วยจั๊บก็บ่ผิด นี่ ตำเจ้ามันบ่ทันบ่ดอกพ่อใหญ่ นี่ มันหัวอีน้อยได้นี่นี่นี่ มีหมองเรียบร้อยเตรียมไว้พร้อมหมองนะ นี่ สันไตสุดอยู่กับพริก ลงมา ล่าง เนี่ยอันเฮ็ดแล้วมันก็แล้ว เฮ็ดไปน้ำล้างไปน้ำเมี่ยนไปน้ำ โอ้ยหอมดิ แหนมหนูหูหมูนะ เสื้อหัวอีน้อยโลด ส่วนแหนมหูหมู สุกเหลืองแล้วก็แบ่งเข้าตู้เหมือนเดิม ไปแบบนี้สิเก็บของกับตู้ก่อนจ้ารักนะจูๆบ๊ายบายจ้า